กลับมารับชมไทยบันเทิงครับ กระแสน้ำมหาสมุทรแอตแลนติกใกล้หยุดไหลจ่อส่งผลกระทบเป็นวงกว้างไปทั่วโลก เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2021 มีรายงานข่าวว่ากระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมซึ่งเป็นสายธารหลักในมหาสมุทรแอตแลนติกได้อ่อนกำลังลงถึงระดับต่ำสุดในรอบกว่า 1,000 ปีและอาจหยุดไหลเวียนภายในช่วงสิ้นศตวรรษนี้ล่าสุดมีการวิจัยถึงผลกระทบจากปรากฏการณ์ดังกล่าวซึ่งทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ของออสเตรเลียระบุในผลการศึกษาที่ตีพิมพ์ลงในวารสาร Nature Climate Change ว่าภูมิอากาศทั่วโลกรวมทั้งพื้นที่นอกเขตอิทธิพลกระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมในยุโรปและอเมริกาเหนือจะพลอยได้รับผลสะเทือนไปด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ความเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำที่ไหลช้าลงเรื่อยๆจะให้กำเนิดภูมิอากาศโลกแบบใหม่ที่มีสภาพคล้ายปรากฏการณ์ลานีญามากขึ้นโดยภาวะฝนตกชุกและอากาศเย็นผิดปกติจะครอบคลุมไปถึงเขตร้อนและพื้นที่ใต้เส้นศูนย์สูตรไกลถึงออสเตรเลียและทวีปแอนตาร์กติกาเลยทีเดียวทำให้พื้นที่เหล่านี้ต้องเผชิญพายุฝนและอุทกภัยรุนแรงขึ้นในขณะที่ทางตะวันตกของอเมริกาเหนือและยุโรปกลับต้องเผชิญภัยแล้งและไฟป่าหนักกว่าเดิม มีการใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์ของระบบภูมิอากาศโลกในปัจจุบันมาทำนายสภาพการที่จะเกิดขึ้นเมื่อกระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมหยุดไหลซึ่งทีมผู้วิจัยพบว่าจะมีความร้อนสะสมตัวที่บริเวณใต้เส้นศูนย์สูตรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วความร้อนนี้จะดันให้อากาศที่อุ่นและชื้นขึ้นไปยังบรรยากาศชั้นโทรโพสเฟียร์ซึ่งสูงจากพื้นโลกราว 10 กิโลเมตรและทำให้อากาศแห้งเคลื่อนลงมายังแถบตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก อากาศแห้งดังกล่าวจะหนุนให้ลมการค้าพัดรุนแรงขึ้นซึ่งก็จะดันให้กระแสน้ำอุ่นเข้าถึงน่านน้ำของประเทศอินโดนีเซียมากขึ้นตามไปด้วยทำให้พื้นที่เขตร้อนในมหาสมุทรแปซิฟิกเผชิญกับสภาพอากาศแบบลานีญาที่รุนแรงอย่างที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำเหนือทวีปแอนตาร์กติกาทางตะวันตกก็จะได้รับอิทธิพลจากปรากฏการณ์นี้เช่นกันโดยกระแสลมที่เปลี่ยนแปลงในมหาสมุทรแปซิฟิกจะทำให้มันขยายตัวและเร่งให้แผ่นน้ำแข็งรวมทั้งหิ้งน้ำแข็งละลายเร็วขึ้นการที่กระแสน้ำอุ่น AMOC ไหลช้าลงนั้นเป็นผลมาจากภาวะโลกร้อนที่เปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกโดยอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นและการละลายของแผ่นน้ำแข็งที่กรีนแลนด์ทำให้น้ำจืดปริมาณมหาศาลลงสู่มหาสมุทรรบกวนการไหลเวียนของกระแสน้ำที่ขับเคลื่อนด้วยแรงดันเกลือส่งผลให้กระแสน้ำอ่อนแรงและไหลช้าลงจนเป็นเหตุให้อุณหภูมิของผิวน้ำและมวลอากาศข้างบนเย็นตัวได้ นอกจากนี้การที่กระแสน้ำอุ่นซึ่งนำพาแร่ธาตุและสารอาหารจากเขตร้อนไปสู่ซีกโลกเหนือหยุดนิ่งจะทำให้เกิดหายนะต่อระบบนิเวศและสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรแอตแลนติกอย่างใหญ่หลวงติดตามมาด้วยโดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่ากระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมอ่อนกำลังลงที่สุดในรอบพันปีชี้เข้าใกล้จุดวิกฤตหยุดไหลถาวรหลังสิ้นศตวรรษนี้รายงานวิจัยล่าสุด 2 ฉบับที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Geoscience และ PNAS ระบุว่ากระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมซึ่งเป็นสายธารหลักสายหนึ่งของโลกในมหาสมุทรแอตแลนติกขณะนี้อ่อนกำลังลงถึงระดับต่ำสุดในรอบกว่า 1,000 ปีทั้งยังเสี่ยงเข้าใกล้จุดวิกฤตที่จะทำให้มันหยุดไหลเวียนอย่างถาวรเร็วขึ้นซึ่งอาจเป็นภายในช่วงสิ้นศตวรรษนี้ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนของเดนมาร์กและสถาบันพอสดัมเพื่อการวิจัยผลกระทบทางภูมิอากาศของเยอรมนีชี้ว่ากระแสน้ำดังกล่าวซึ่งเป็นสายพานลำเลียงอากาศอบอุ่นแร่ธาตุและสารอาหารต่างๆจากเขตร้อนบริเวณอ่าวเม็กซิโกไปยังยุโรปตะวันตกกำลังเคลื่อนตัวช้าลงไปอีกในอัตราการชะลอความเร็วสูงกว่าที่เคยคาดกันไว้ บรรดานักวิทยาศาสตร์หวั่นเกรงกันว่าสภาพการดังกล่าวจะไปถึงจุดวิกฤตภายในปี 2100 ซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นแล้วจะไม่สามารถแก้ไขให้กระแสน้ำกลับมาไหลเวียนดังเดิมได้การที่กระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมไหลช้าลงนั้นเป็นผลมาจากภาวะโลกร้อนที่เปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกโดยอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นและการละลายของแผ่นน้ำแข็งที่กรีนแลนด์ทำให้น้ำจืดปริมาณมหาศาลลงสู่มหาสมุทรรบกวนการไหลเวียนของกระแสน้ำที่ขับเคลื่อนด้วยแรงดันเกลือส่งผลให้กระแสน้ำอ่อนแรงและไหลช้าลงจนเป็นเหตุให้อุณหภูมิของผิวน้ำและมวลอากาศข้างบนเย็นตัวได้ หากภาวะโลกร้อนยังคงดำเนินต่อไปโดยไม่หยุดยั้งในอัตราที่เป็นอยู่ในปัจจุบันกระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมจะยิ่งอ่อนกำลังลงไปอีก 34% ถึง 45% ในช่วงสิ้นศตวรรษนี้และอาจหยุดนิ่งไปอย่างถาวรในช่วงศตวรรษถัดไป กระแสน้ำอุ่นที่ไหลช้าจนหยุดนิ่งและเย็นตัวลงจะทำให้ภูมิภาคยุโรปเผชิญอากาศหนาวเหน็บและความแห้งแล้งรวมทั้งคลื่นความร้อนที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิมส่วนชายฝั่งตะวันออกของสหรัฐด้านที่ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกจะมีน้ำทะเลหนุนสูงรวมทั้งเกิดพายุใหญ่ที่รุนแรงบ่อยครั้งขึ้นนอกจากนี้การที่กระแสน้ำอุ่นซึ่งนำพาแร่ธาตุและสารอาหารจากเขตร้อนไปสู่ซีกโลกเหนือหยุดนิ่งจะทำให้เกิดหายนะต่อระบบนิเวศและสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรแอตแลนติกอย่างใหญ่หลวงติดตามมาด้วย นอกจากนี้ยังมีการพบมวลอากาศบริสุทธิ์สะอาดที่สุดของโลกเหนือมหาสมุทรแอนตาร์กติก ตลอดช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเรามักได้ยินได้ฟังรายงานข่าวเกี่ยวกับปัญหามลพิษทางอากาศอยู่บ่อยครั้ง จนดูเหมือนว่าแทบจะไม่หลงเหลือบริเวณที่อากาศยังมีคุณภาพดีเลิศและเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์อีกต่อไป แต่ล่าสุดทีมนักวิทยาศาสตร์นานาชาติจากมหาวิทยาลัยโคโลราโดสเตทของสหรัฐ และสำนักงานอุตุนิยมวิทยาแห่งออสเตรเลีย ได้ร่วมกันสำรวจบรรยากาศเหนือมหาสมุทรใต้หรือมหาสมุทรแอนตาร์กติกที่เรารู้จักกันดี จนพบว่ามีมวลอากาศเหนือผิวน้ำทะเลบริเวณหนึ่งที่เรียกได้ว่าบริสุทธิ์สะอาดที่สุดในโลก รายงานวิจัยดังกล่าวซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร PNAS ระบุว่ามวลอากาศบริสุทธิ์นี้อยู่เหนือมหาสมุทรส่วนที่คั่นกลางระหว่างเกาะทัสเมเนียของออสเตรเลียและทวีปแอนตาร์กติกาตรงบริเวณละติจูดที่ 54-62 องศา โดยเป็นชั้นของอากาศที่อยู่ในเขตแดนรอยต่อระหว่างผิวน้ำทะเลและกลุ่มเมฆที่ก่อตัวในระดับต่ำ ผลการตรวจวิเคราะห์ละอองลอยในอากาศบริเวณดังกล่าวพบว่าไม่มีอนุภาคของมลพิษปนเปื้อน รวมทั้งไม่มีละอองลอยชีวภาพที่ปลิวมาจากส่วนอื่นของโลกและที่มาจากกิจกรรมของมนุษย์เลยแม้แต่น้อย นอกจากนี้ผลตรวจวัดปริมาณและชนิดของแบคทีเรียในอากาศเหนือมหาสมุทรแอนตาร์กติกยังพบว่ายิ่งเดินทางลงใต้ไปมากขึ้นเท่าไหร่ความหลากหลายของชนิดพันธุ์แบคทีเรียก็ยิ่งลดลงโดยแบคทีเรียในอากาศที่พบจะมาจากละอองน้ำทะเลโดยตรงเท่านั้น การค้นพบมวลอากาศบริสุทธิ์ดังกล่าวนับว่าน่าทึ่งอย่างยิ่ง เนื่องจากตามปกติแล้วระบบไหลเวียนของอากาศทั่วโลกนั้นเชื่อมโยงกันเป็นอย่างดี จนยากที่มลพิษจากบริเวณใดบริเวณหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งมลพิษทางอากาศจากภาคพื้นทวีปจะไม่แพร่กระจายไปถึง ก่อนหน้านี้มีงานวิจัยคล้ายกันที่ทำในเขตร้อนและบริเวณซีกโลกเหนือ ซึ่งพบว่ามีการกระจายตัวของจุลินทรีย์ในอากาศไปไกล และผสมปนเปกันจากหลายแหล่งกำเนิดมากกว่า เมื่อเทียบกับกรณีของอากาศเหนือมหาสมุทรแอนตาร์กติก ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com ครับ